กับสำหรับการที่ใช้ iPad นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Portable Monitor นะครับ หรือว่าจอพกพานะครับ ตัวนี้ ของตัว Zen Screen นะครับของ Asus นะครับ หลายคนก็ต้องการที่จะ ชาร์จอุปกรณ์ไปในตัวนะครับ โดยปกติก็มีสาย ซี ทู ซี มาให้นะครับเชื่อมต่อแต่ยังไม่ชาร์จตัว iPad ของเรานะครับ เราก็สามารถใช้อะแดปเตอร์เพิ่มเติมได้นะครับ เป็นกล่อง Ugreen Uno ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้สายตัว ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ตัว Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อกับตัว Zen Screen นะครับ นะครับ แล้วก็ฉายไฟให้กับหน้าจอนะครับ เนื่องจากตัว Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ไม่สามารถที่จะฉายไฟออกให้กับ อุปกรณ์ได้นะครับ ก็สามารถจะ ฉายไฟเข้าผ่านพอร์ต Type C อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ชาร์จตัว iPad ไปในตัวนะครับ นะครับ ก็ถือว่า ตอบโจทย์นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ตัวนี้ต้องซื้อมาใช้งานนะครับ แต่หากใครไม่ได้ชาร์จตัว iPad หรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆ ก็ไม่จำเป็นนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ พกพาและก็ชาร์จ iPad ไปพร้อมกันกับการต่อจอนอกนะครับ